ของ YouTube SEO แล้วก็ YouTube Ad ว่ามันต่างกันยังไงนะ เรารู้จักเรื่องของ SEO ก่อนนะนะครับนะ แล้วก็ตัวนะครับ Ad นะทุกคนนะครับ ผมจะเรียกมันว่าตัวที่เป็นโฆษณาแล้วกันนะครับนะ เราสามารถที่จะใช้เงินนะครับนะในการจ่ายค่าโฆษณาเพื่อให้คนเนี่ยเห็นคลิป YouTube ของเราเนี่ยได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ของ SEO นะมันก็จะมีปรับ title ถูกไหมครับนะใส่ใน title ถูกไหมครับ ใส่ใน description นะครับ แล้วก็ใส่ในส่วนที่เป็นตัว tag อ่าอันนี้คือหลักๆนะเวลาเราทำ SEO สำหรับคนที่ทำ ad นะครับก็คือยิงโฆษณานะครับเขาก็สามารถที่จะเลือกกลุ่มเป้าหมายได้ผ่านสิ่งที่เรียกว่า keyword นั่นเองนะครับนะต้องไปอ่านนะวิธีการวัดผลต่างๆนะวางเรื่องของตัวแคมเปญต่างๆนะแล้วก็มันมีเรื่องของเงินมาเกี่ยวข้องใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานยากของมันเนี่ยก็คือว่า สิบ เรื่องที่ต้องรู้เกี่ยวข้องกับ SEO กับ YouTube Ad นะครับนะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ YouTube SEO แล้วก็ YouTube Ad ว่ามันต่างกันยังไงนะและเราสามารถที่จะไปทำอะไรได้บ้างกับไอ้เจ้า สอง ตัวนี้ไม่ว่าคุณจะทำ YouTube นะครับนะโดยการที่หาเงินออนไลน์ หรือว่าคุณจะทำ YouTube เนี่ยนะครับสำหรับให้คนเข้าถึงสินค้าของคุณนะครับ คุณจะเป็นผู้ประกอบการ คุณจะเป็นเจ้าของบริษัท หรือว่าเจ้าของธุรกิจนะครับ ผมอยากให้ฟังตรงนี้ก่อนนะครับว่ามันมีส่วนที่ต่างกันอยู่ แล้วก็วัตถุประสงค์ในการใช้งานเนี่ยแตกต่างกันมากนะครับ ที่หนึ่งนะครับเรารู้จักเรื่องของ SEO ก่อนนะนะครับนะแล้วก็ตัวนะครับ Ad นะทุกคนนะครับ A D S นะครับซึ่ง SEO เนี่ยนะครับนะมันคือ Search Engine Optimization เนี่ยนะครับเวลาเราทำ YouTube เนี่ยเราจะมีกลไกในการปรับหลังบ้านอย่างไรนะครับนะเช่นปรับ Title Description หรือไม่ก็ Tag อะไรเงี้ยนะครับให้คนเข้าถึงนะครับอันนี้ผมพูดถึงตัว SEO ก่อนนะตอนที่เราทำ SEO เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่าเว็บไซต์นะครับนะมันก็จะมีกลไกของมันอยู่นะครับส่วนอีกนึงครับก็คือ Ad นะครับไอ้ตัวเนี้ยผมจะเรียกมันว่าตัวที่เป็นโฆษณาแล้วกันนะครับนะเราสามารถที่จะใช้เงินนะครับนะในการจ่ายค่าโฆษณาเพื่อให้คนเนี่ยเห็นคลิป YouTube ของเราเนี่ยได้เพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้เราพูดถึงความหมายของมันก่อนนะครับ อันที่สองนะครับนะมาดูเรื่องของวัตถุประสงค์ก่อนนะกันนะครับวัตถุประสงค์นะครับทุกคนนะ คือว่าเราจะต้องรู้ก่อนว่าเราจะมีคลิปแล้วเนี่ยเราจะกำหนดวัตถุประสงค์เนี่ยเพื่ออะไรนะครับในการเพิ่มการมองเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็น SEO หรือว่า Ad นะครับนะมันก็เพิ่มการมองเห็นได้นะแต่มันแยกกันครับมีอยู่สองส่วนนะครับถ้าเกิดว่าเรานะครับอยากที่จะให้เข้าถึงแบบธรรมชาติหรือว่าเพิ่มการมองเห็นเนี่ยแบบธรรมชาติไอ้แบบนั้นเนี่ยเราเรียกมันว่า SEO นะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากเพิ่มการมองเห็นนะครับนะโดยการที่โปรโมทหรือว่าโดยการที่จ่ายเงินนะครับไอ้นั่นเนี่ยนะครับนะก็คือลักษณะการเพิ่มการมองเห็นเนี่ยแบบ ad นะครับอันนี้คือแล้วแต่วัตถุประสงค์ของเรานะครับอันที่สามนะครับก็คือเรื่องของ keyword นะครับอ่านะ keyword นะครับ ซึ่ง keyword เนี่ยนะครับมันคือคำหลักนะครับนะเจ้า keyword เนี่ยมันก็จะใช้ได้ทั้งแบบ SEO แล้วก็แบบ Ad นะครับนะซึ่ง keyword เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะครับใช้ในส่วนของ SEO นะมันก็จะมีปรับ title ถูกไหมครับนะใส่ใน title ถูกไหมครับใส่ใน description นะครับแล้วก็ใส่ในส่วนที่เป็นตัว tag อ่าอันนี้คือหลักๆนะเวลาเราทำ SEO สำหรับตัว keyword นะครับนะแต่สำหรับคนที่ทำ ad นะครับก็คือยิงโฆษณานะครับเขาก็สามารถที่จะเลือกกลุ่มเป้าหมายได้ผ่านสิ่งที่เรียกว่า keyword นั่นเองนะครับนะเพราะว่าตอนที่เราทำโฆษณาเนี่ยนะครับนะเราสามารถที่จะยิงตาม keyword ได้อ่าอันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องรู้ในส่วนของในหัวข้อที่สามนะครับอันที่สี่นะครับนะนี่คือที่สี่นะครับเรื่องของการนะครับวัด ผลนะครับนะอ่าโอเคนะครับซึ่งในการวัดผลเนี่ยนะครับในส่วนของ SEO นะครับนะเราจะวัดผลอะไรนะเราจะดูว่าเฮ้ยมีคนมากดไลค์กดคอมเมนต์หรือว่ากดแชร์หรือเปล่าอันเนี้ยในส่วนของฝั่ง SEO เนี่ยนะครับนะมันก็มีโอกาสนะฮะทำให้คลิปเนี่ยนะครับนะขึ้นหน้าอันดับแรกๆได้นะแต่ในส่วนของการวัดผลเนี่ยนะครับฝั่ง ad นะครับเขาก็จะมีตัวอย่างในการวัดผลนะเช่นนะว่ามีคนคลิกเนี่ยนะครับกี่ครั้งอ่านะครับนะหรือว่ามีการแสดงผลเนี่ยนะครับนะกี่ครั้งอันเนี้ยก็เป็นของฝั่งการยิงโฆษณานะครับอ่าการวัดผลก็จะแตกต่างกันไปนะทุกคนหัวข้อที่ห้านะครับอ่าคือเครื่องมือนะทุกคนนะครับเครื่องมือนะครับนะอ่า อันนี้คือเครื่องมือที่เราควรที่จะรู้จักของสองฝั่งนะครับนะฝั่งในด้านของ SEO เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Google Trend นะเราจะต้องใช้ใช่ไหมครับนะไม่ว่าจะเป็น TubeBuddy นะครับหรือแม้กระทั่งตัว vidIQ นะครับนะมันก็เป็นตัวซอฟต์แวร์นะครับสำหรับคนที่ทำ YouTube นะครับแต่อีกส่วนหนึ่งนะครับนะส่วนที่ทำ ad อ่าส่วนที่ทำ ad นะครับคุณจะต้องรู้จักอะไรครับ Google Ad อะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเจ้า Google Ad เนี่ยนะครับนะเราจะต้องเข้าไปยิงโฆษณาเนี่ยในนั้นโอเคไหมเวลาเรายิงโฆษณาใน Google Ad นะครับมันก็เลือกเป็นเว็บไซต์ก็ได้เลือกเป็นวิดีโอก็ได้อะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็ไปศึกษาเรื่องของตัวเครื่องมือเนี่ยฝั่งของ Google Ad เนี่ยเพิ่มเติมนะครับ ต่อไปนะครับหัวข้อที่หกก็เรื่องของระยะเวลานะครับระยะเวลานะทุกคนนะครับโอเคนะครับซึ่งในส่วนของระยะเวลาเนี่ยนะครับแน่นอนครับฝั่ง SEO เนี่ยครับอาศัยเวลาเนี่ยค่อนข้างนานนะที่จะให้คนเนี่ยครับมีโอกาสเห็นหรือว่าขึ้นสู่หน้าแรกนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่าไอตอนนั้นนะครับช่องเราเนี่ยมี performance เนี่ยนะครับขนาดไหนหรือว่าช่องเราเนี่ยนะครับมีความแข็งแรงขนาดไหนมีคลิปเยอะไหมอะไรเงี้ยนะครับนะดังนั้นเนี่ยนะครับสำหรับ SEO นะครับอาศัยเวลานะสามเดือนหกเดือนแม้กระทั่งเป็นปีนะครับแต่ในส่วนของฝั่งที่เป็น ad นะครับหรือว่าการยิงโฆษณานะครับคุณจะเห็นผลทันทีหลังจากยิงโฆษณาโอเคไหมนั่นหมายความว่าพอเรายิงโฆษณาไปปุ๊บเนี่ยโอ้โหนะมีคนเนี่ยเข้าถึงเนี่ยนะครับนะตามยอดเงินเนี่ยครับที่เราจ่ายไปอ่านั่นเองนะครับหัวข้อที่เจ็ดนะครับนะก็คือกลุ่มเป้าหมายนะ เป้าหมายนะครับ ของกลุ่มเป้าหมายนะครับนะผมต้องบอกงี้นะครับใครที่ทำ SEO นะครับกลุ่มเป้าหมายเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณนะครับทำ keyword อะไรโอเคไหมนะคุณทำคลิปเนี่ยนะคุณก็ต้องรู้ว่าคลิปคุณเนี่ยนะครับคนจะค้นมาเจอเนี่ยด้วยคำค้นอะไรนะนั่นหมายถึงว่าเราก็จะต้องไปวิเคราะห์ในส่วนของ keyword นะครับนะส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับส่วนของคนที่ทำ ad นะครับแน่นอนครับคนที่ทำ ad นะครับเนื่องจากว่าเราจ่ายเงินไปใช่ไหมเราสามารถที่จะกำหนดกลุ่มเป้าหมายได้ครับเช่นกำหนดเพศโอเคไหมกำหนดอายุอ่านะครับนะกำหนดความสนใจเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราเนี่ยได้ในส่วนของกลุ่มเป้าหมายนะครับก็จะเป็นเพศนะครับนะอายุนะครับความสนใจหรือแม้กระทั่งนะ location อ่าเราสามารถที่จะเลือกยิงได้นะครับว่าเราจะยิงไปจังหวัดไหนประเทศอะไรนี่นี่คือความสามารถของ ad นะครับนะซึ่งแตกต่างกับเจ้า SEO นะครับ หัวข้อที่แปดนะครับนะก็คือเรื่องของการใช้งานนะครับ การใช้งานนะครับผมบอกงี้ครับว่าสองอันนี้แตกต่างกันนะมันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์เราว่าเราจะใช้ SEO ตอนไหนเราจะใช้ ad หรือว่ายิงโฆษณาเนี่ยตอนไหนนะครับนะในส่วนของ SEO เนี่ยครับนะเราก็ใช้ก็ต่อเมื่ออยากที่จะให้คนเนี่ยเข้าถึงแบบธรรมชาติโอเคไหมเออก็คือว่าเราลงคลิปไปถูกไหมครับคนก็จะค้นมาเจอไอ้แบบเนี้ยนะครับนะในประเภทการใช้งานเราบอกเฮ้ยอยากจะดึงดูดคนเข้ามาแบบธรรมชาติครับครูนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะครับนะอยากที่จะให้คนเนี่ยนะเข้ามาแบบรวดเร็วตามเวลาที่เรากำหนดได้นะครับเช่นเฮ้ยตอนนี้นะครับนะเราอยากให้คนเนี่ยเข้าถึงภายในสามวันหรือห้าวันอะไรเงี้ยเราออกเพลงใหม่มาอ่าเราอยากให้คนเข้าถึงแบบอย่างรวดเร็วนะครับเราก็คงไม่มานั่งปรับ SEO นะโอเคไหมครับนะเพื่อให้คนเข้าถึงในสามวันถึงห้าวันนี้นะครับมันก็จะยากถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยในสามวันถึงห้าวันเนี่ยอยากให้คนเข้าถึงเป็นแสนเป็นล้านเราก็คงจะต้องใช้วิธีการยิงโฆษณาหรือว่ายิงแอดนั่นเองนะครับต่อไปนะครับนะหัวข้อที่เก้านะครับเรื่องของเนื้อหานะครับเออนะฮะเรื่องของเนื้อหานะครับทุกคนหรือว่าตัวคอนเทนต์นั่นเองนะครับ การที่เราจะทำ SEO เนี่ยครับแน่นอนครับเราก็จะต้องให้เนื้อหาของเราเนี่ยนะครับมันไป match กับตัว keyword หรือว่ามันไปสอดคล้องกับ keyword เนี่ยที่คนค้นถูกไหมนะครับแต่ในส่วนของคนที่ทำ ad หรือว่าโฆษณาเนี่ยนะครับนะเราเนี่ยนะครับนะทำวิดีโอขึ้นมาเนี่ยเราสามารถไปนะครับไปโผล่ที่ไหนก็ได้ถูกไหมยิงไปที่ไหนก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับนะมันก็ขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยนะครับนะจะทำเนื้อหาอะไรนะส่วนของ YouTube ที่เป็น SEO เนี่ยนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะต้องสอดคล้องกับ keyword ถูกไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าตัวส่วนของโฆษณาเนี่ยครับมันก็จะเฉพาะกิจหน่อยนะเราอยากจะยิงไปไหนก็ตามที่เราต้องการนะอันนี้ก็คือความแตกต่างนะในส่วนของที่เป็นเนื้อหานะครับหัวข้อที่สิบครับนะหัวข้อที่สิบก็คือนะครับความยากนะครับแล้วก็ ง่ายอ่าโอเคไหมนะต้องบอกว่าอย่างเงี้ยครับว่าระหว่าง SEO เนี่ยนะครับกับ Ad เนี่ยครับนะความยากง่ายเนี่ยผมคิดว่ามันอยู่ที่เราถนัดนะนะครับนะฝั่ง SEO นะครับโอเคคุณก็จะต้องไปศึกษาเรื่องของหลังบ้านใช่ไหมครับปรับ title ปรับ description ปรับ tag ยังไง เรื่องของตัว keyword ถูกไหมครับนะว่าเอ๊ะเราจะต้องเนี่ยเข้าใจเรื่องของ Search Engine Optimization เนี่ยเราจะมี Research Keyword หรือว่าจะต้องวิเคราะห์ keyword เนี่ยอย่างไรก่อนอะไรเงี้ยครับนะซึ่งในส่วนของฝั่งที่เป็น ad เนี่ยเขาก็จะมีความยากอีกนะครับนะเราก็ต้องดูว่าใช้ตัวที่เป็น Google Ad ยังไงนะครับนะเราจะต้องไปอ่านเนี่ยวิธีการวัดผลต่างๆนะวางเรื่องของตัวแคมเปญต่างๆนะแล้วก็มันมีเรื่องของเงินมาเกี่ยวข้องใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานยากของมันเนี่ยก็คือว่าการที่เราจะต้องปรับเงินของเราเนี่ยนะครับงบประมาณของเราเนี่ยนะฮะให้เหมาะกับไอตัว ad ของเราอีกนะครับซึ่งแต่ละอันเนี่ยก็จะมีความยากที่แตกต่างกันไปนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับนะในส่วนของที่เป็น SEO แล้วก็ในส่วนของที่เป็น ad เนี่ยนะครับผมมีสอนที่อยู่ในคลาสเรียน YouTube Expert นะครับนะก็เรียนออนไลน์เนี่ยเรียนที่ไหนก็ได้นะครับตอนนี้ก็มีคนเรียนเนี่ยหลายร้อยคนนะครับนะเราสามารถที่จะเข้าไปเรียนได้ตั้งแต่วันนี้นะในส่วนของที่เป็น SEO แล้วก็ในส่วนของที่เป็น Ad นะครับเพื่อเข้าใจพื้นฐานในการที่เราจะเข้าสู่โลกของ YouTube เนี่ยได้มากขึ้นนะครับทุกคนแล้วเจอกันในคลาสเรียนครับไปแล้วครับบ๊ายบาย